เจ้าสามารถต่อสู้ได้อย่างเดียวเท่านั้น โอ้ยได้โปรดเถอะเจ้ามนุษย์จงเอาวิญญาณของข้าไป
หนูไม่อยากฆ่าพ่ออ่ะ
เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันได้สิใช่ไหมลูก
I told you
ในโลกนี้พ่อไม่ก็ถูกฆ่า
this girl Howdy! <laughs> It's me,
เฮ้ยนี่ฉันเองไงฟลาวี่ไงฟลาวี่ดอกไม้
ฉันจะทำลายนาย
ฉันจะสู้กับนายเอง
นายคิดว่านายจะหยุดฉันได้เหรอ
แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ
Are an idiot.
<laughs> แบะ
ฉันจะปิดเกมของนาย
ฮ่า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  ฮ่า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 
เย็ดแม่เย็ดแม่
เราต้องช่วยใช่เราต้องช่วยเราต้องช่วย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  เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่
อย่าคิดว่ามันจะจบแค่นี้นะ ฉันเอามาให้ Netflix เลยนะ
Netflix ไหนฟะ ฉันไม่อยากฆ่านายหรอก
ฆ่าฉันเถอะ นะฆ่าฉันเถอะ
ไม่
ฆ่าฉัน
No
ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉัน
ไม่
Yes.
เย่ในสุดก็เสร็จเออน้ำอะไรน่ะ
Friends 42.
โอ้ไม่เอาไม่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 